ยอดวิถีแห่งปีศาจบทที่ 55 พรรควันแดง 3 ลู่เซิ่งเคยได้ยินมาก่อนว่ามีคนมีชื่อเสียงไม่ใช้กำลังภายในก็เกือบฆ่ายอดฝีมือสำนึกปลอดโปร่งได้ในหนึ่งฝ่ามือพึงทราบว่ายอดฝีมือสำนึกปลอดโปร่งแรงทั่วร่างรวมเป็นหนึ่งบวกกับสำนึกปลอดโปร่งเสริมแรงแก่การระเบิดและการโคจรของเลือดลมทวีพลังขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น สำนึกปลอดโปร่งคนหนึ่งแทบเทียบได้กับจุดสูงสุดของพลังปลอดโปร่งสองคน ปราณภายในได้แต่เพิ่มความเร็วและพลัง ดังนั้นคนมีชื่อเสียงที่ฝึกกำลังภายในและกำลังภายนอกพร้อมกันเหล่านั้นเทียบกับยอดฝีมือสำนึกปลอดโปร่งแล้วต่อให้แข็งแกร่งก็แข็งแกร่งกว่าไม่เท่าไหร่ เฒ่าหวังถูกช่วยชีวิตไว้อย่างยากเย็นกระอักเลือดข้างอีกรอบฟื้นสติอย่างช้าๆภายใต้การมุงดูของพลพรรคพยายามดันตัวขึ้นมามองลู่เซิง นี่มันฝ่ามือทำลายใจไม่ใช่หรือนี่เป็นฝ่ามือทำลายใจที่ตัวประหลาดที่ไหนสอนเจ้ากันเจ้าบอกข้ามาข้ารับรองว่าจะไม่ฆ่ามัน ลู่เซิ่งพลันงุนงง ฝ่ามือทำลายใจหรือว่าเป็นฝ่ามือทำลายใจของเฒ่าหวังที่ถ่ายทอดในตระกูลทุกคนพลันตกตะลึงแล้ว ข้าเห็นผีเข้าแล้วเฒ่าหวังตะโกนพลิกตัวสลัดหลุดจากการประคองของคนรอบๆลุกขึ้นมาแล้ว เจ้าเรียนฝ่ามือทำลายใจมาจากไหนมีแต่ช่องโหว่ใช้แรงก็ผิดใช้ผิดยังพอทำเนาถึงกับเล่นงานข้าบาดเจ็บสาหัสในหนึ่งฝ่ามือไม่มีเหตุผลแท้ๆเขาทั้งโมโหทั้งกับข้องแต่ว่าสองตาขณะมองลู่เซิ่งกลับยิ่งมายิ่งเป็นประกาย ลู่เซิ่งหมดคำพูดอยู่บ้างนี่กับผูกโยงกันได้ฝ่ามือทำลายใจเป็นเขาเรียนจากหัวหน้ามือปราบจางสวินคิดไม่ถึงว่าเป็นความสามารถในตระกูลของผู้เฒ่าหวังคนนี้มองท่าทีคนรอบๆเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าฝ่ามือทำลายใจนี้จะโด่งดังในมือตาเฒ่าผู้นี้นานแล้วไม่เหมือนเรื่องไม่จริง เจ้าแข็งแกร่งกว่าข้าทั้งยังแกร่งกว่ามากๆผู้เฒ่าหวังกล่าวขึงขังผลักเจ้าเซินที่คิดประคองเขาออกไป ข้าสอนเจ้าไม่ได้แต่พี่ใหญ่ข้าทำได้แน่พี่ใหญ่เขาต้องทำได้พรสวรรค์ของเจ้าบวกกับความสามารถของพี่ใหญ่อาจหาหนทางหาความหวังได้ ลู่เซิ่งฟังจนประหลาดใจเหลือแสน คนรอบๆก็ไม่เข้าใจว่ามีความหมายอะไรมีเพียงสตรีวัยกลางคนผู้นั้นกลับสองตาเป็นประกายคล้ายเข้าใจความหมายของเฒ่าหวัง น้องชายเจ้าอยากเป็นสมาชิกคนหนึ่งของพรรควันแดงหรือไม่เฒ่าหวังเข้าใกล้ลู่เซิ่งอย่างจริงจังจู่ๆก็ตบหน้าผากตัวเอง อ้อจริงด้วยข้าลืมไปเจ้าเดิมทีก็จะเข้าร่วมพรรคข้าอยู่แล้ว เฒ่าหวังท่านไปพักผ่อนก่อนที่นี่ให้ข้าจัดการเถอะสาวงามกล่าวเสียงเบา ก็ได้เช่นนั้นหนิงจือน้องชายผู้นี้มอบให้เจ้าแล้วเฒ่าหวังรู้สึกว่าปล่อยอาการบาดเจ็บของตนไว้ไม่ได้ต้องกลับไปพักผ่อนแล้ว ลู่เซิ่งไม่มีโอกาสพูดมาโดยตลอดเห็นกลุ่มคนห้อมล้อมเฒ่าหวังจากไปอย่างรวดเร็วผู้อาวุโสโอหยางผู้นั้นรั้งอยู่กับคนส่วนหนึ่ง คนที่รั้งอยู่เหล่านี้ต่างก็ลอบพิจารณาเขาเหมือนเจ้าเซินกับเฒ่าเซี่ยว น้องลู่มิสู้พวกเราเข้าไปนั่งคุยกันในห้องดีหรือไม่เฒ่าเซี่ยวเสนอ ได้ลู่เซิ่งค่อยโล่งอก เขาไม่กลัวล่วงเกินใครแต่สิ่งที่เขากลัวคือพลาดทำร้ายตาเฒ่าที่ไม่มีความแค้นตายแบบนี้จะผูกความแค้นกับพรรควานแดงมากเกินไป เฒ่าเซี่ยวเห็นลู่เซิ่งตอบรับก็ไปเชิญสตรีวัยกลางคนผู้นั้นหลังได้รับอนุญาตก็นำคนทั้งสองเข้าไปในห้องพร้อมกันมีแค่คนสามคนเข้าไปอย่างเจ้าเซินไม่มีคุณสมบัติอยู่ฝั่งด้านข้าง ทั้งสามคนเข้าไปในห้องผู้อาวุโสโอหยางกับลู่เซิ่งแยกกันนั่งลงเฒ่าเซี่ยวยืนฟังอยู่ด้านข้าง โอหยางหนิงจือมองดูยังสาวอายุประมาณ30ปีแต่ความจริงเป็นคนอายุ50กว่าปีแล้วสองขาเรียวยาวที่เต่งตึงของนางไขว้กันวางเอียงน้อยๆทรวงอกอบอิ่มขณะนั่งบนเก้าอี้องเอวยืดตรงร่างบางสูงชะลูดรูปโฉมหมดจดมีลักษณะสง่าผ่าเผย พวกเราได้เห็นความสามารถของน้องลู่แล้วไม่ธรรมดาจริงๆตำแหน่งที่เหมาะกับเจ้ามากที่สุดในพรรคสมควรเป็นตำแหน่งผู้จัดการภารกิจภายนอกแต่ว่าตำแหน่งนี้พวกเราไม่มีคุณสมบัติแต่งตั้งถอดถอนได้แต่รายงานประมุขพรรครอหลังจากผู้อาวุโสทุกคนปรึกษากันจึงค่อยกำหนด ไม่เป็นไรลู่เซิ่งยิ้มยิ้มเป้าหมายที่ข้าเข้าร่วมพรรควันแดงก็คือต้องการร่ำเรียนแลกเปลี่ยนวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งกว่าตำแหน่งอันใดไม่มีความสนใจ วรยุทธ์ที่แข็งแกร่งกว่าที่แดนเหนือพรรคของเรางอนิ้วก็นับได้ในด้านนี้ประมุขพรรคถูกเรียกว่าผู้มีวิชากระบี่อันดับหนึ่งแห่งแดนเหนือถ้าหากจะหาวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดพรรควันแดงของเรายอมรับโดยไม่ลังเลต่อให้เป็นโจรขุนนางที่ว่าการก็สู้พวกเราไม่ได้โอหยางหนิงจือกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฒ่าเซี่ยวอธิบายเพิ่ม ชื่อเสียงของท่านผู้เฒ่าประมุขพรรคนำออกไปในแดนเหนือล้วนงอนิ้วนับได้แม้แต่ผู้บัญชาการใหญ่ผู้บังคับการทหารของเมืองเลียบคีรีต่อหน้าประมุขพรรคของพวกเราก็ได้แต่เรียกตัวเองว่าผู้เยาว์ อ้อลู่เซิ่งกลับประหลาดใจบ้างแล้วจวนขุนนางที่ว่าการแม้ไม่มีประโยชน์อะไรแต่อย่างไรก็ก่อตั้งบนโลกนี้มานานต้องมีจุดที่เหนือธรรมดาหัวหน้าพรรคคนหนึ่งสามารถนั่งเสมอกับผู้นำจวนขุนนางได้นี่แสดงให้เห็นไกลๆว่าพื้นพรรควานแดงไม่ได้เรียบง่ายเหมือนในจินตนาการ ตอนนี้ภูตผีอาละวาดสถานที่ไม่น้อยคนอยู่ไม่ได้ผู้อาวุโสจำนวนมากในพรรคเราออกไปด้านนอกช่วยเหลือวนขุนนางจัดการเรื่องยุ่งยากในแต่ละพื้นที่บางทีตำแหน่งผู้จัดการภารกิจภายนอกยังต้องรออีกสักพักถึงจะสั่งการลงมาได้ข้าจะเลื่อนตำแหน่งของน้องลู่ถึงตำแหน่งก้าวมัจฉาก่อนน้องลู่โปรดให้อภัยโอหยางหนิงจือกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่เป็นไรประโยชน์ที่ควรได้อย่าให้ขาดก็พอแล้วลู่เซิ่งยิ้มถามอีกไม่ทราบว่าความร่วมมือแบบไหนถึงจะเข้าสู่ศาลาประกาศยุทธของพรรคได้ ศาลาประกาศยุทธมีวรยุทธ์ทั่วไปที่เปิดเผยส่วน1 5มัจฉาขึ้นไปเข้าร่วมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนตำแหน่ง9มัจฉาสามารถเข้าร่วมวรยุทธ์ระดับสำนึกปลอดโปร่งได้วรยุทธ์ทั้งหมดที่ฝึกถึงขอบเขตพลังปลอดโปร่งไม่ว่าวิชากำลังภายนอกกำลังภายในล้วนไม่มีค่าใช้จ่ายโอหยางหนิงจือตอบอย่างจริงจัง ระดับพลังปลอดโปร่งเข้าร่วมได้หมดเลยหรือลู่เซิ่งตาเป็นประกาย ระดับพลังปลอดโปร่งเป็นระดับวิชาดาบพยัคฆ์ดำที่เขาเรียนในความจริงเมื่อฝึกฝนดาบพยัคฆ์ดำโดยยึดตามคัมภีร์ลับอย่างมากสุดถึงแค่พลังปลอดโปร่งสำนึกปลอดโปร่งของเขาในภายหลังอาศัยความเข้าใจของตัวเอง ลู่เซิ่งเป็นเช่นนี้หลังจากจางสวินชี้แนะหลายประโยคก็บรรลุเอง ซึ่งความจริงแล้วเหนือกว่าพลังปลอดโปร่งยังมีคัมภีร์ลับสำนึกปลอดโปร่งนั่นเป็นคัมภีร์ลับที่ให้ขั้นตอนอันราบรื่นเป็นขั้นเป็นตอนว่าไปถึงสำนึกปลอดโปร่งได้อย่างไรล้ำค่ามากกว่า ส่วนระดับที่สูงกว่ารวมถึงการเชิญยอดฝีมือในพรรคมาสอน จำเป็นต้องใช้ความช่วยเหลือต่อพรรคแล้วโอหยางหนิงจือยิ้มเอ่ย ภายหลังนางกับเท่าเซี่ยวบอกเล่าความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับพรรควานแดงส่วนหนึ่งแก่ลู่เซิง อย่างเช่นสัญลักษณ์และอาภรณ์ของสมาชิกพรรคพลพรรคทั่วไปถึงระดับรองหัวหน้าหรือหัวหน้าใหญ่ล้วนใช้จำนวนปลาบนอาภรณ์แบ่งระดับจาก1ถึง9สูงสุดคือ9มัจฉา จากนั้นเป็นสัญลักษณ์วานขาวนี่เป็นผู้อาวุโสกับผู้จัดการภารกิจภายนอกและภายในใช้เหนือขึ้นไปอีกคือสัญลักษณ์วานขาวคู่นี้เป็นสัญลักษณ์ที่รองประมุขพรรคถึงจะมีได้ สุดท้ายคือวานแดงเป็นตัวแทนประมุขพรรค หลังจบการสนทนากันก็เป็นเวลาเย็นแล้วโอหยางหนิงจือจึงบอกลาก่อน เท่าเซี่ยวกับเจ้าเซินเชิญลู่เซิงไปเหลาสุราด้านนอกจัดงานเลี้ยงสุรานับว่าแสดงความยินดีที่เขาเข้าร่วมพรรค หลังจากดื่มกินอย่างเบิกบานเท่าเซี่ยวนั่งบนที่นั่งถอนใจคำหนึ่ง กล่าวตามจริงวิถีโลกนี้ลำบากแต่ละที่อันตรายพรรคพวกเราเองก็มีอัตราบาดเจ็บล้มตายสูงยิ่ง ดังนั้นจึงมีความต้องการยอดฝีมือมาก อัตราบาดเจ็บล้มตายสูงยิ่งหรือท่านพี่ผู้เฒ่าเซี่ยวหมายความว่าอย่างไรลู่เซิ่งถามอย่างสงสัยถึงเขาจะมีการคาดเดาส่วนหนึ่งในใจแต่ไม่ได้บอกกล่าวออกไป เท่าเซี่ยวยิ้มเฝื่อนน้องลู่อาจไม่ทราบเมืองเลียบคีรีแห่งนี้มองไปสงบหรูหราแต่เบื้องหลังทุกวันต่างมีวิกฤตการณ์อันตรายที่ถูกกำจัดในความมืดพวกเราพรรควานแดงเป็นสมาชิกในการจัดการเรื่องเหล่านี้หรือบอกว่าเป็นด่านหน้า ไม่อย่างนั้นเจ้าคิดว่าราชสำนักเหตุใดจึงอนุญาตให้พรรคจำนวนมากอย่างพวกเราดำรงอยู่เล่า ลู่เซิ่งหยีตาประหลาดใจกับความตรงไปตรงมาของอีกฝ่ายอยู่บ้าง อันตรายหรือไม่ทราบเมืองเลียบคีรีแห่งนี้จะมีอันตรายอะไรได้ เจ้าเซินที่อยู่ด้านข้างอดกลั้นไม่ไหวสอดปากว่าน้องลูกข้าขออาจเอื้อมเรียกเจ้าว่าน้องชายคงไม่ถือสากระมัง เหตุใดจะไม่ได้เล่า ลู่เซิ่งหัวเราะพร้อมโบกมือ เจ้าเซินกล่าวต่อด้วยใบหน้าขื่นขมท่านไม่ทราบว่าโลกนี้อันตรายคนที่เข้าร่วมพรรคเราผ่านมือข้าทุกวันมี10กว่าคน1วัน10กว่าคน1ปี300กว่าวันนั่นก็คือ 3-4 พันคน คนจำนวนมากขนาดนี้ผ่านไปหลายปีขนาดนี้เหตุใดในพรรคเราจึงมีแค่ไม่กี่หมื่นคน คนที่เหลือไปไหนแล้วยังมิใช่ที่ตายก็ตายไปที่พิการก็พิการหรือ สถานการณ์ที่เจ้าเซินเล่าพรรควานแดงของเรานับว่าไม่เลวแล้วอย่างน้อยทำงานไม่ได้ก็ได้เงินส่วนหนึ่งพรรคที่เหลือจึงเรียกว่าน่าอนาถกว่าเท่าเซี่ยวถอนใจกล่าว แสงตะเกียงในห้องวุบวาบทั้งสามคนไม่พูดอะไรชั่วขณะ ลู่เซิ่งเงียบงันไปครู่หนึ่งจึงค่อยๆเอ่ยถามไม่ทราบเรื่องอันตรายที่ว่าหมายถึงอะไร ไม่ใช่ข้อห้ามเท่าเซี่ยวโบกมบือเรื่องที่พวกเราจัดการหลักๆเป็นภัยพิบัติของมนุษย์จับผู้ร้ายพวกสังหารคนวางเพลิงฉกชิงข่มขืนชิงอาณาเขตชิงทรัพยากรงัดข้อกับคู่ต่อสู้เหล่านี้ล้วนนับเป็นภัยพิบัติจากคน แต่บางครั้งพวกเราก็เจอกับภัยมืดเป็นเรื่องแปลกประหลาดน่าอัศจรรย์ส่วนหนึ่งเหมือนกับบุตรีคนรองในบ้านขุนนางหวังหยวนไว้อยู่ๆก็หายไปกลางดึกรอจนเจอคนก็ไปนอนอยู่ใต้ต้นหลิวต้นหนึ่งริมแม่น้ำไม้สนแล้วขนดำงอกเต็มตัวเรื่องนี้ถ้าข้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองตัวเองพูดยังไม่กล้าเชื่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเจ้าเซินก็ประหลาดใจเช่นกัน เป็นเรื่องจริงพันจริงหมื่นแท้ข้าเห็นเด็กสาวคนนั้นด้วยตาตัวเองเพิ่งอายุได้ 11-12 ปีขนงอกทั่วตัวแม้แต่เสื้อผ้าก็คลุมไม่มิดภายหลังขุนนางหวังหยวนเว่ยมาสอหาพรรคพวกเรายังเป็นใต้เท้าหลี่ผู้จัดการภารกิจภายในสังหารเด็กสาวคนนั้นด้วยตัวเองว่ากันว่าตอนลงมือในคืนนั้นลานทั้งลานโกลาหวุ่นวายไปหมดเท่าเซี่ยวรำพึง ภัยมืดเรื่องแบบนี้มีมากหรือลู่เซิ่งหยีตาเข้าใจว่านี่เป็นคำเรียกเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติของพรรควานแดง ไม่มากแต่ 2-3 เดือนครั้งหนึ่งบางครั้งความถี่ก็ไม่น้อยโดยพื้นฐานถ้าไม่สนใจมันอีกไม่นานก็จะหายไปเองบางครั้งต่อให้ไม่หายก็ไม่ขยายอาณาเขตเพียงอยู่ในสถานที่เล็กๆแห่งเดิมขอแค่หลบเลี่ยงที่นั่นก็ปลอดภัยแล้วเท่าเซี่ยวอธิบาย ลู่เซิ่งพยักหน้าเข้าใจแล้วว่าคนธรรมดาจัดการเรื่องลี้ลับเหล่านั้นอย่างไร จะว่าไปช่วงนี้แถวๆนี้ก็เกิดเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งน้องลู่ไม่ทราบเคยได้ยินหรือไม่เจ้าเซินเอ่ยแทรก เรื่องประหลาดอันใดลู่เซิ่งถาม เจ้าเซินขมวดคิ้วกล่าวเสียงทุ้มต่ำก่อนหน้านี้นักศึกษาที่อยู่ละแวกนี้คนหนึ่งชื่อหวังจือเฉวียนอันใดว่ากันว่าไปเรือสำราญลำหนึ่งตอนดึกดื่นอย่างผิดวิสัยแล้วไม่ได้กลับมาอีก ก่อนหน้านี้ไม่นานถือว่าดังมาก เรื่องนี้ข้าก็ได้ยินมาข้ายังถามเบื้องบนว่าจะจัดการหรือไม่อย่างไรความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นก็มากเกินไปเบื้องบนตอบว่าเรื่องนี้ไม่ต้องสนใจผ่านไปสักระยะก็จะหยุดเองเท่าเซี่ยวพูดต่อ ลู่เซิ่งหยีตาในใจเกิดความเข้าใจคร่าวๆแล้ว